กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่าวเตียงก็ กำลังสิออกเดินทางขึ้นไปทางเหนือเนาะเอาเสื้อผ้าหน้าแพรข้าวสารอาหารแห้งไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องทางภาคเหนือคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คลิปนี้ก็บ่าวเตียงบ่ได้อันน่ะแจ้งเนาะทาง เอฟ ซี อ่าหรือว่าบอกประกาศบอกพี่บอกน้องเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าฟ้าวเนาะขึ้นไปแบบกระทันหันแน่แล้วก็ อ่า เฮาก็มีเครื่องมีของแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเครื่องของก็ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเพิ่นนำมาบริจาคนั่นแหละเนาะบ่เตียงก็เลยบ่ได้ประกาศบอกพี่บอกน้องเลยขึ้นไปปุ๊บปั๊บเลยพี่น้องเอ้ยลงอ่าสองมื้อก่อนก็ลงมาแต่เวียงจันทน์เนาะลงมาแต่นครหลวงเวียงจันทน์มาพาแม่ไปหาหมอพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มาปุ๊บแล้วก็พักมื้อหนึ่งสองมื้อก็ อ่าเหยียบขึ้นไปเมืองพีนเซโปนต่อเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็ไปกับบ่าวบุญบ่าวจันทร์แล้วก็บ่าวลาวสตูดิโออาจารย์เฮานี่แหละเนาะอ่าพี่น้องเอ้ยสี่คนพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นจับกล้องให้
สบายดีพี่น้อง
อ่าพี่น้องเอ้ยสี่คนรอบนี้สี่หนุ่มเนาะ
โดย ลุยสีนมเนาะอ่า
ลุยสี่หนุ่มเลยพี่น้องเอ้ย อ่านี่แหละเครื่องของเฮาก็ลายพี่น้องเอ้ยแอดแอดคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวเปิดทางในให้เบิ่งกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย ทางในก็เต็มแอดเนาะอันนี้ก็ข้าวสารพี่น้องเอ้ย อ่าทาง ผู้ใหญ่ใจดีเนาะทางฝากมาทางบัจจันแน่ นี่ก็ทางฝั่งไทยแน่พี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเนาะผู้ใหญ่ทางพระอาจารย์เพิ่นมามื้อนั้นแน่พี่น้องเอ้ย หลายหม่องหลายบ่อนเพิ่นเอาฝากมาให้เนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยก็ได้เอาขึ้นไป แจกจ่ายให้กับพี่น้องมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าโธ่ก็มีแต่เสื้อผ้าที่หลักๆเนาะอ่าอาจารย์จับ อ่าให้ค่อยอีกรอบนี่เดี๋ยวมัดใหม่กันพี่น้องเอ้ยมันก็จะปิวๆว่าอะไรบ้านนึงอะเนาะ
มันจากอันนั้น
โอ้ โดย จึ๊บ
ว่าแล้วมันอันนั้น
อืม
มันเป็นถุงอันนี้มันอยากรวม
อืม บ่ค่อยเน้นบ่ค่อยนำปานใดพี่น้องเอ้ย
ที่บุกปิ้วออก
ฮะ
อันที่แล้วที่บุกปิ้วออก
อุ๊ย ได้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  ได้บัดนี้ ฮอดแน่นอน รอบก่อนนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมุ่งเฮียชบหนึ่ง <laughs> แม่นตามหาคนเก็บไปเลยว่ะ
ตามหาก็เขาบ่ได้
<laughs> ตำรวจว่าพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ โอ้ยางอยากอ่อนๆได้นี่เนาะ
อ่อนเลย
โอ้คืออ่อนแท้นี่
มันต้องเติมแล้วแบบนี้
โอ้เบิ่งหา
บ่ได้แล้วแบบ
มันแม่นบ่นี่ ยางหัวไปจักนี่
ว่ามันหนัก
โอ
มันหนัก้เข่าพร้อม
ย พี่น้องเอ้ย เบิ่ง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  ฝั่งนี้เด้ซะ ฝั่งนี้คือบ่ได้อ่อนปานใดเนาะ เข้าใช้ฟังนั่นหลายบ่
แม่นแต่เกลือก็อยู่ฝั่งนะว่า
โอ้ อืออืออือ
นั่นแหละ
ใหญ่เข้ามาฟังนี่บ่เนาะ
ต้องวัดลมมันสำคัญนะ
บ่ลบนะมันซ้ำอยู่แล้ว โอ้พี่น้องเอ้ย มันนักข้างเดียวเด้ ผมเดินจานเด้อ อ่ะอ่ะจะจับกล้องให้คนนี้ อ่า
เข่าเด้เข่าอยู่หม้อ มันต้องง่ายมาฝั่งนี้
เดี๋ยวค่อยๆย้ายเข้ากัน แป๊บหนึ่ง
ฝั่งนี้บ่อ่อนไปแล้ว ง่ายเข่ามาฝั่งนี้
ย้ายเข้าก่อนพี่น้องเอ้ย ข้าวสาร
ลายกระสอบอยู่นะ
หลายเป็นสิบพุ่นล่ะ นักบาท อืม เอ้ย โอ้
เป็นอะไรแบบนี้ง่ายเขาเลย
เบิ่งก่อน <laughs>
ง่ายเขา ใครเติบแล้ว
ผม เลย
ใครเติบแล้วผม ตัวเก่าแล้วผม
มันมันนักนะมันอันนี่นี่เนาะ
เพราะว่านี่เข่าตัวนี้มันอยู่
มีเข่าฟังนี่เข่าอยู่ฟังนี่วัดเลย
อืม
เออ
นักขังเดียว
แม่นได้อยู่ดอกได้อยู่ดอก อ่าแม่นได้ได้ได้ ไปสักหน่อยก็เอาลงเลยเนาะ อ่า บ่สักหน่อยเด้อเนาะ เบิดมือได้พี่น้องเลย
ได้อยู่บ่
เติมลมอีกกันสักหน่อยเนาะพวกเราเนาะ
เติมลมอีกจักหน่อย
เออโอ้บอจันมาเลย พี่น้องเลย โอ้ สบายดี มาแต่ไสน่ะ
แว่น
มาแต่หา ขอเงินหาปล้นได้
เปลี่ยน โอ้ไปหา
ของเงินเติมน้ำมันบ่
หาของเงินเติมน้ำมัน
โอ้
อ่า
เช็คเรียบร้อยแล้วว่าตีนตา
นั่นแหละคอยจะไปเอาไปเติมลมก็มันอยากเป็นๆจะได้บ่ฮู้
ข่อยคือกันบ่เบิ่งอยู่ฮะ
ฮะ
อ่อนได้ของเจ้าก็ได้
ของเจ้าก็อยากนอนอยู่
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
เออให้พอได้อยู่
สองคนเนาะ
ทางไกล
ถ้าใส่เครื่องนัก
แม่นเหรอ
เพิ่มอีกก้อนนิดนึง
ไปไปเพิ่มนึงไป
ไปนี่เอาไง
อ่าอารมณ์ไปเพิ่มกันพี่น้องไอ้เช็คเด็กเช็คหน่อยเนาะ โอ้
เพิ่มลบ
ไปพี่น้องเลย โอ้ย เติมลมให้แน่
โดยโดยเติมรถไปสั้นข้าวหนึ่ง
โดย อืม
แค่ขางได้ผมมาแก โอ้ขางนี่นะ
แม่น แก่เครื่องนักก็ธรรมดาพี่น้องมันจากเบนๆนี่
เพราะว่ามันเข่าก่อน
เข้ามันนัก
เป็นที่
นักเข้า
ถ้าเป็นเสื้อผ้าผมปันได้เนาะ
อ่า
เอาเดียว
เดียวเนาะ
แม่น
เติมกัน
อันนี้ลมยัง
ลม อ่า
เดียวมาดู
ให้ตัวเย็นบ่ แม่นบ่เอ้ย
แม่น
อ่าให้ตัวเย็น บ่ยากดอกพี่น้องเอ้ย เออให้ให้ตัวเจ็ด โอ้ยพี่น้องเอ้ย ไฮโดรเจนบ่แม่นไฮโดรเจนโอ้ย ไฮโดรเจน
อ่านี่เลยเนาะ
มัน เออเอามันอ่านบ่เป็นแล้วเนาะ อ่า
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษบ่จัน
ผมว่ายากได้ภาษาอังกฤษเนาะ โตเติมของบัตรจันบ่
อ่านว่าได้ไหนนี่ อ่านว่าได้ไหน
ไนโตรเจน
เอาอย่าเผาบอกเว้ยเนาะ
กำลังที่ให้บ่าวจันเพิ่นอ่าน
เนาะ
บ่มีหลายโตอยู่
ฮะ
มีหลายโตอยู่ให้เราอ่าน
ไนโตรเจนแถวเทิงนั่น
อ่า
ในไนโตรเจนเนาะ
อ่าในไนโตรเจนบ่ อ่า
ไนโตรเจน
อ่า
ทีดีอิน
อันนี้
ฟัต
ห่วยมันมีฟาดมีอย่างนั้นบ่ ให้กวนหนังให้ฟาดเจ็ดหรือฟาดแปด
อินฟัสซัน
เออ
อินฟาซัน
อินฟัสซันบ่
ไปแล้วไปแล้ว
อาจารย์เฮ้ยล่ะมาพี่ก่อนเว้ย
แต้มนี่ค่ะ
ฮ่า
อ้าว
เต็มป้าย เต็ม
ซิสเต็ม
อ๋อเขียนนิดนึง
เออมัน
ภาษาฝรั่งกับภาษาอังกฤษ
เนาะมันจะลืมบ่
แต่มันยังออกมันยังออกเป็นภาษาฝรั่งนิดนึง
อืม บ่เป็นอย่างนะขอแต่ว่ามันไข้ครึ่งก็ได้แหละ
นี่ได้นี่อ่านอันนี้ด้วยจ้ะ
อันนี้บอก
อืม
โอ้ยอย่างนี้กว่า
ออโตเมติกเด้ ออโตเมติก
เจ้าเอาเท่าไหร่นะบ่จันลมเจ้า
สองโลหก
เออ
เอาแบบ
เห็นบ่
เล่นเลย
ประมาณนี้บ่
หน้าบ่ ทางหลังได้ใช่
ข้างหลังสองโลเอาข้างหน้าสองโล สองโลสองนะ
บ่ต้องเอาทางหน้าบ่ต้องเอาแข้งไปได้ก็ได้มันเต้น
มันดิ้นเนาะ
อืม
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังมันใช้งานนะ
แม่น
มันไหนธรรมดาแหละ
ข้างหน้านี่มันบ่ได้รับน้ำหนักเด้ มันรับแต่ข้างหลัง มาพี่น้องเลย เติมทั้งหลังก็ยากแต่เบื้องต้นมันก็
ข้างหน้ามันบ่บัดนะ
เติม ข้างหลังได้อยู่
ส่งตีนมันแล้วนี่
ฮะ
ข้างเท่าไหร่นะ
ฮะ
ราคา
ว่าถ้าเติมไม่เลยนะเท่าไหร่ก็ข้างสิบห้าพันบ่ ข้างสิบพันนะบ่อืม ข้างสิบพันพี่น้องข้างละสามบาท เนาะ อ่าแต่อันนี้ว่าเตียงมาเพิ่มเพิ่มใส่ซื้อ มันจากอ่อนๆอืม
มันหนักเนาะ ถ้าเอาอันน่ะเครื่องออกเบิดนี่หอยคือว่าแล้ว
แม่นเต้นแล้วบัด
เต้นแล้ว
เออเฮาก็บ่เอาเอาปานใดก็ได้ สองสองหกสำคัญบ่เออสำคัญนั่นแหละ
โดย ข้างหน้า
อืม
สองโลสอง
อืม
เดี๋ยวแกหัก
ว่าเขาเจอเรามันก็อันนั้น เอา ยินบนเขาจากว่ามันฮัก
ออนไลน์กินขอบมัน
ว่าทรงยางมันเนี่ยนี่ก็ได้แบบนี้
อืม
ยาง คือว่าแบบ
แข่งลายกระเต้น
โอ้
อืม
ทางยากครับ ตอนมันน่ะนะคืออยู่ตอนมันมีของอยู่
พอมีเครื่องนี่ใครอยู่นุ่มนุ่ม
มันคือเป็นแบบนั้นน่ะ
ฮะ
ป้าเตียง
ฮะ
นั่นน่ะตัวเทิงน่ะ
รถบัสเตียงมีแต่เสือ
บอก
อ๋อบอกค่อยเก็บออกจากข้างในนะ
บอก
แม่นลืมมาลงนะฮะ
ก็ได้พอไปเลยฮะมีซิทธิ์แบบ
เออเรียบร้อยแล้วนะ
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยรถแท้
คุณน่ะพี่น้องเกือบอาดามู
โอ้ ย ทำไม
เรียบร้อย
เรียบร้อยครั้งครั้งนี้ครั้งนี้
ย่านกล้องที่กันเลย
เอาสำคัญโอ้ย
ย่านบ่ ย่านอย่างแย่กล่องนี่
จับจับหายได้อยู่
ฝั่งนี้
เสร็จแล้วแล้วล่ะ
อืม บ่ลายปานนี้เนาะ
พอแล้ว นี่ก็ได้
ฝั่งนี้เพราะว่าฝั่งนี้มันบ่เข้าบ่ได้ลายเด้ฝั่งนี้เนาะ
เสื้อผ้า แม่น
ผ่านเจ็ดแล้ว
สามสิบเก้า
เรียบร้อย
เรียบร้อย โอเค จะกีบเนาะ
ให้อะไรกี่ก็เอาสองตีนบ่
แม่น
ไปกีบก็เอาอ่ะ
เดี๋ยวไว้
ฮะ
แล้วแต่
เอาคือว่ามันเว้ายากได้นี่เนาะ
เนาะ ให้เธอได้เอาอ่ะห้อย
อ่า ให้เท่าไรก็เอาอ่ะ
ให้น้อยแล้ว
เอา <laughs> เอาวะนี่ก็เอาโอ้ยเนาะอ่ะอ่ะอ่ะโดยโดยข้างละสิบนั่นแหละเนาะเติมก็ให้เพิ่นข้างละสิบพ่อแม่พี่น้องเลย ไปไปกันเด้อขอบใจเดลายเด้อ
โดย
โดย <laughs>
เดินทาง
เดินทางต่อพี่น้องไอ้บ้านนี่ ไปพี่น้องไอ้บ้านนี่เติม ลม เรียบร้อยเติมน้ำมันแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้
เติมน้ำมันต่อ
ทั้งลมทั้งน้ำมันแล้วโอ้ยเนาะ
เดินทางไกลเนาะ
เดินทางไกล ต้องใส่เต็มแม็ก
เต็มถังเลยบ่เนี่ย
ใส่เต็มถังนะบ่ลาบ่เต็มบ่ฮอดเด้
สิบ่ได้จุงรถบ่
กลับบ่ได้เด้ เออ
อืม สามชา
ยังว่าซั่น
ถามแล้วก็อ้าวเฮ็ดหยังน้อ
รู้จักกันอยู่
เติมหม้องนี้เนาะ
มา
คือว่าอันน่ะรับพนักงาน
รับพนักงาน
เติม เติม
พนักงานขาดแคลน เบิ่งก่อนนะ โอ้ รับพนักงานอยู่บ่ รับอยู่โอ้เงินเดือนเท่าไหร่เนาะ ล้านปลายอ๋อโอเคโอเค มาเบาเรา
มาสมัคร
<laughs> เติมเต็มทางเลย <laughs> มาพี่น้องเลย เอ่อน้ำมันยังหลายเติบอยู่เนาะ
สิเบิดเท่าใด
โอ้น้ำมันนี่ยังประมาณสี่สี่แสนกีบ น้ำมัน
เกกำลังขึ้น
เดี๋ยวลองเบิ่ง สิเบิดจักแสนพี่น้องเลยเนาะ อ่า ยันเกือบล้านพอแล้วบ่เตียงวะ
สาม สาม ล้านเท่าใดได้พนักงาน
เอา มาเด้อ
ครับสบายดีพี่น้อง
เอา สบายดีบ่บุญ รถเจ้าก็กินน้ำมันบ่ใช่ ว้าว รถกินน้ำมันแต่รถข่อยนะ โอ้ ฮะ รถบ่จันก็กินน้ำมันบ่ โอ้ บอกคือคือบ่ในทีมงานเท่านี้คือบ่มีรถไฟกินน้ำแน่เนาะกินน้ำเปล่าเนี่ยคือสิคักอยู่
แม่น พักอยู่เมือง
โอ
เว้ลาจกเงินเติมน้ำมันหนาเหี่ยวเหี่ยว
น่ายุ่งเขาเลยวะ
น่าเหี่ยวแต่เก่า
เบิ่งหาคือมีแต่ใบพันกีบแต่มันจะพอค่าน้ำมันเพิ่นอยู่บ่
ยังว่านับเบิ่งอยู่นี่พี่น้อง้
โอ
เงินก็เป็นก้อนคอนแค้น
มีมีแต่ใบหา มีแต่ใบ
เนาะ
หาสิบ
บ่อยู่เด้อ
โอ้ย
แปดเติมไปแปดแปดแสนแต่บ่ฮู้ว่าสิได้จักลิตรเนาะ
อาจารย์ อืมมาเตียงอัดเต็มทางเลยบ่เตียง
แปด อัดเต็มถังเลยบ่
บ่ได้สอนั่นคือนั่นคือขึ้นไปเหนือมันปั๊มน้ำมันเขาปิด
ปั๊มน้ำมันมันเบิดสิเนาะ
อย่ามันเบิดได้ซะ
แม่น
มัน
โอ้ขอย
แล้วเนาะ
จะขาด
บ่ได้แบ่งเด้อ
มันจะขาดแคลนนะเนาะ
อ่าใช่
บ่ได้เรียบร้อยแล้ว
ของข่อยได้เท่าไหร่ใช่ของข่อย ว้าวล้านหนึ่งพอดีพี่น้องล้านสาม
ล้านสามแสน
ล้านสามหมื่น ล้านสามหมื่นกีบ อ่า พอแล้วเห็นว่าก็ได้ ยัดลงเลย แล้วเสียวล้านห้าบ่ได้พี่น้อง ล้านห้าสิบพันกีบ
ฮอดเลยได้เขา
ฮอด
โอ้ตอนนี้ขี่
ยังเอาอยู่ยังบ่ได้ยอมจักดิ
ยังบ่เต็ม
โพดโพ โอ้ยเท่าไรของเจ้าอาจารย์เท่าไรน่ะ
อ่า สี่ สี่หกลิตรเนาะ
ของคอยโดนไม่ค่ายัดลงให้ของเนี่ยมันจนสิ
ห้าสิบปลาย
โอ้เอา
เนาะ
ห้าสิบก็พอแล้วไม่ค่า
ห้าสิบหก
อ่า
ล้านห้าสิบ ล้านห้าหมื่น
เราเสียฮอดห้าสิบเลยได้อ
เจ้าให้มันฮอดดีเลยละเห็ดป้าเท่าโพดโพ
ฮอดฮอดฮอด ปึ๊บปึ๊บ
บ่ได้ยอม โอ้พี่น้อง ล้านห้าสิบพันหรือว่าล้านห้าหมื่นกีบเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยบาทเนาะพี่น้องเนาะ อ่า
สองพันหนึ่งร้อยบาท
แม่น แม่นอยู่
มา
มาพี่น้องหาเงินก่อน ขอ
เคาะใส่ไปจัก
ขอขอรอดเล่มใช่ เรียนเก่าบ่ บ่เอา <laughs> เรียนซิปมาแต่ธาตุพนมเลยพี่น้อง มาแต่เที่ยวนครพนมเนาะ อ่า
เก็บไว้เป็นที่ระลึก
โดย
หน้าไปใหม่
เรียนมันก็บ่เอาเฮ็ดได้ไดบัดนี้พี่น้องบัดนี้ โอ้ยเนาะ
ก็เห็นอยู่ใบอัน สีอันแดงๆนั่น
บ่พอ
ใบห้าร้อยกีบ
โดยห้าร้อยกีบบ่เบิ่ง อ่ะ โดยพี่น้องเอ้ย <laughs> ขอขอรอดลิ้ม <laughs> เงินบาบุญให้เมื่อวานนี่ อ่าล้านหนึ่ง
อ๋อ
เนาะบ่พอพี่น้องเอ้ย เติมน้ำมันอ่าล้านห้าสิบพันกีบ
ล้านห้าสิบ
โดยโอเคไปออกเดินทางบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ไป ออกเดินทางไปน้ำกันบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปพบไปพ่อไปเจอกันอยู่ เมืองเซโปน และเมืองพีนจักสิฮอดเมืองใดเนี่ยพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมน้ำกัน เนาะพี่น้องเนาะ อ่าคลิปนี้กับบ่เตียงกับบ่ได้ อ่าบอกข่าวล่วงหน้าพี่น้องเอ้ย ไปแบบกระทันหันฟวดฟาด เนาะเพราะว่าเครื่องของเฮาก็มีแล้วพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ประกาศหยังเพิ่มเติมเนาะ อ่าไปบ่เตียงก็ขออนุญาตเดินทาง ขับรถก่อนบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝากเข้ามาติดตามและเป็นกำลังใจ ให้ทีมงานแต่เฮานี่เด้อพี่น้องเอ้ยรอบนี้ก็ขึ้นไปสี่คนสี่หนุ่ม
โดย
เนาะ
งวดก่อน
อ่างวดก่อนห้าหกคนเนาะ
หลายเนาะ งวดก่อนเนาะ ห้าหกคน
แต่งวดนี้สี่คนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ สี่หนุ่มเลยบัดนี้เนาะ
อ่าสี่หนุ่มเนาะ
โดย
ไปเดินทางไปนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปพบไปพ้อกันอยู่เมืองเซโปนพุ่นแหละเนาะพี่น้องเนาะต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิป จนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้บ่เตียงกับบ่าวลาวอ่าขอตัว
โดยสบายดีเด
จบคลิปก่อน้
อพ่อแม่พี่น้อง
โดยสบายดีพี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้อง